จิกให้พวกสัตว์เดรัจฉานมันรู้ตัวไง คุกคามกูไม่ได้สักทางหนึ่งเห่าใส่หน้าห้องกูไม่ได้ ก็อัดบุหรี่ไฟฟ้า ย้ายไปห้องนอนก็ตามจิกหีไปถึงห้องนอน ออกมานอกระเบียง ห้อง living room ก็ตามมาเห่ามาเป่ามาพ่นบุหรี่ไฟฟ้า กูยืนล้างจานเมื่อก่อนนี้เหรอไม่ได้เลยนะ ช่องลมอยู่บนหัวกูเลยนะตรงจุดล้างจานเนี่ย โอ้โห พ่นใหญ่เลยอ่ะบุหรี่ไฟฟ้าน่ะกูจะบอกไว้ให้นะ ทั้งช่องลมเนี่ยนะ ผ้าม่านกูเนี่ยกูไม่ใช่คนสกปรกนะ แต่กูจะส่งให้ให้หน่วยคัดกรอง ตรวจสอบหากินบุหรี่ไฟฟ้าไงกูถึงไม่ซัก กูถึงไม่ซักผ้าม่านไง กูไม่ได้โง่ กูแค่ปล่อยให้สัตว์เดรัจฉานพวกมึงนี่นะ ทำเหี้ยกันเอาไว้เยอะๆไง สุดท้ายความเหี้ยของพวกมึงนี่นะก็กลับไปฆ่าพวกมึงไง ดิ้นกันไม่หลุดไง เห็นกูเงียบ กูยิ่งได้ใจใหญ่ระริกระรีอุ้ยมันโง่ ข่มเหงมันได้ มันไม่ว่าอะไร ต่อไปนี้เหรอ ถึงจะเห่าไม่มีเสียงถึงจะเห่าไม่เห็นเหี้ยตัวไหนนะจ๊ะ มึง ก้อนหินนี่นะกูจะเฟี้ยงไปใส่ห้องอีเด็กผีกระโปรงแดงเนี่ยอีเด็กนรกผีกระโปรงแดง จนกว่าอีกสามเดือนกูจะระเบิดขวดอัดอัดหน้าห้องมันไง เนี่ยอย่ามาท้าทายกู กูจะด่าสัตว์เดรัจฉานพวกมึงให้โลกจำเลยให้สำนึกไม่ทันเลยกูจะบอกมึงไว้ให้ จะเอากี่ข้อหาแล้วจะข้อหาหนักๆทั้งนั้นเลยอ่ะ เส้นใหญ่ว่างั้นเถอะ ด่าโคตรพ่อโคตรแม่ยังไงก็ไม่สะท้านกูถามจริงๆเหรอโคตรพ่อโคตรแม่มึงนี่นะไม่ได้สั่งสอนเหรอว่าอย่าไปเป็นขี้ตีนเขา แลกกับเศษเงินไม่เท่าไหร่แต่ต้องมาติดคุกแดกข้าวคุกเพราะไปเป็นขี้ตีนเขาเขาสั่งไปซ้ายก็ซ้ายขวาก็ขวา คิดว่าตัวเองยิ่งใหญ่อีกนะน่ะเป็นขี้ตีนเขาน่ะอุ้ยระดับขี้ตีนนี่เล่นใหญ่ สุดท้ายเป็นยังไงอะคะต้องไปแดกข้าวคุกสิคะเนี่ยสะใจถ้าคิดจะเป็นผู้ร้ายปากแข็งน่ะเหรอ <laughs> จุดจบของผู้ร้ายปากแข็งก็คือถูกกระทืบจ้ะ มึงหิวตีนว่างั้นเถอะมึงอยากจะแดกข้าวคุกกันว่างั้นเถอะ เดี๋ยวกูจัดให้อีกสามเดือนขึ้นมาเห่าสิ มาเห่า แอบอยู่ในรูหีอ่ะกลัวอีโต้สับหน้านะ ได้ยินแต่เสียงแต่ไม่เห็นตัวเฮียนี่นะมึง วิธีกูอัดกลับนะเหรอคือก้อนหินน่ะ กูจะอัดไปใส่หน้าห้องอีเด็กนรกผีกระโปรงแดงทันที มึงทำสิ่งไหนมึงได้สิ่งนั้น จนกว่าจะถึงสามเดือนข้างหน้า แล้วกูฝากไปบอกอีติ๊กชั้นสิบห้านะจ๊ะอีกสามเดือนนี้นะกูจะเป็นคนพลิกคดีเอง กูรอวันนี้มานานแล้ว อุ้ยไล่จิกหี ให้ให้แมงดาพี่กษัตริย์เหรอ ให้บอกพี่ทักเหรอให้บอกให้บอกโทนี่เหรอไอ้ควายนี่น่ะเหรอนักบินน่ะเหรอ บริษัทไทยสมายเนี่ยนะอุ้ยจะมาปอกลอกกูจะมาเป็นแมงดาเหรอ ขับรถตั้งแต่อุบลยันหัวหินเลยนะน่ะ ไฟต่ำ ผู้ชายชายกระโปรงมันนึกได้ยังไงมันจะไปปอกไปลอกมันจะไปเป็นแมงดาเกาะอีหลินแดกจะปอกลอกอีหลินว่างั้นเถอะกูถามจริงเหรออีหลินหน้าโง่ขนาดนั้นเหรอบอกโทนี่บอกกิตติศักดิ์โทนุสิน ลูกอีชาติเป็ดมึงอย่าหวังว่ามึงจะได้หนี้ยายเพนคืนมึงบอกโคตรแม่งไว้เลยนะ เตรียมตัวไปนอนตายอยู่ในคุกได้เลย จะตั้งโต๊ะขายหีกู ให้กูใช้หนี้แทนยายเพนน่ะเหรอกูถามจริงๆเหอะผู้หญิงเพนนีสอนชัยเนี่ยนะ เครื่องไฟฟ้าเนี่ยนะ ไม่กล้าซื้อมาใช้ไม่มีเครื่องไฟฟ้าเป็นของตัวเองไม่มีรถ แค่รถจักรยานยังไม่มีของตัวเองอย่าว่าเครื่องไฟฟ้าเลยนะอย่าอย่าไปพูดถึงรถถึงบ้านเลยนะ แค่ร่มเนี่ยนะจะกางกันแดดกันฝนผู้หญิงคนนี้ยังไม่กล้าซื้อเลยมีแต่ในบ้าน บ้านทั้งหลังไม่มีอะไรค่ะ มีแต่นี่กับแมงดากูถามจริงๆเหรอผู้หญิงที่ชื่อเพนนีสอนชัยเนี่ยเป็นคนดีเหรอ หาเงินมาได้ หาเงินเก่งด้วยหาเงินหาเงินเอง ได้มาหมดก็เล่นการพนัน ยังไม่พอนะเลี้ยงแมงดา หาเองยังไม่พออีกนะยังไปกู้หนี้ยืมสินเข้ามาอีก กูก็ไม่รู้หรอกนะ เครื่องไอ้หม้อ หม้อหุงข้าวเครื่องหนึ่งมันยังไม่กล้าซื้อเลย ไม่ต้องไปถามถึงรถถึงบ้าน แค่ร่มจะกางกันแดดกันฝนมันยังไม่กล้าซื้อเลยอันละกี่ร้อย ผู้หญิงเพนนีสอนชัยเนี่ย เป็นคนดีเหรอ สักว่าแต่มีลูกแต่เลี้ยงลูกไม่มีคุณภาพพวกมึงก็แหกตาดูอินรกสีขุมสิมันอยู่สภาพไหน อีส้มฮิตทีเลียนี่ทุกวันนี้มันอยู่สภาพไหนเหรอ <laughs> แหกตาดูกันเอาเองนะ